ผิดนะ โอเคขอบคุณครับ น้ำหนักครับ125ครับ เอ้ยไม่เห็นปะ โอ้โหเป๊ะครับนี่สมิงแดงครับวันนี้เจอกับก้องพิชิตนะฮะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องเขานำตัวครับผม
สมิงแดงมาจากอาวุธ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
125ครับ
125วันเช้ามาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
เกิน2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์เลยเหรอโอ้ยใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะรอบนี้ก็ยังซ้อมอยู่ที่ใต้เหมือนเดิม กี่วันแล้วรอบนี้
2 อาทิตย์ครับ
คู่ชกเคยชกเขาไหม
ไม่เคย
แต่เราเคยเห็นนี่ชกกับมวยในค่ายนะ ก้องพิชิตเขามีอะไรบ้างเห็นที่เห็นนะ
มี
น่า
เขามีเขา
อะไรน่ากลัวสุดของเขา ศอกเหรอ
เขา
ของเรามีอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ต้องดูครับ
มีทุกแบบว่าไงแล้วแต่จังหวะนะเอารถสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
62 อายุ18ครับ
3ไฟหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ชนะ2เสมอ1ครับ
ล่าสุดชนะใคร
เสมอเพชรภูผา
ที่
ที่อ้อมน้อย
อ้อมน้อยวันนั้นร้อยเท่าไหร่
125
125นี่โอเคไหมมันใหญ่ไปไหมหรือมันตึงไป
พอดีอ่ะ
พอดีคุมไหมต้องคุมไหมสักนิดไหม
ก็ดีละ
สัก4 โลได้ไหมได้นะกีมนอนหลับนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่ะคว้าก่อนสุราหน่อยเชียร์เลย
วันนี้จะ ทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับนี่เนื้อตัวฮะผ่านเฉลยครับมวยพี่วิทยา
กองจิตแดนเซนจูรี่ครับ
อ่ะมวยจากค่าย TBM ยิงวันนี้มา2 คนเลยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ พิกัด125
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
เกินอยู่จุดเก้า
.9 ก็น่าจะไม่มีปัญหานะเอาเราเป็นสูงความสูง
แค่ 177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
น้ำหนักปล่อย60 กิโล
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
เรามวยประเภทยังไง
มวยเข่า
คู่ต่อสู้สมิงแดงใช่ไหมเราเคยชกกับค่ายนี้มากี่คนละ
ใช่ครับ คนนึงครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะ
วันนี้เจอกับสมิงแดงเห็นคลิปก็ไม่เขายังไงสไตล์ไง
ครับ เห็นกับมวยเข่าครับมวยเข่า
วันนี้เรางัดอะไรไปสู้กับเขา
ก็รอดูบนเวทีครับ
รอดูวันทีนะเอ้าเรารูปร่างเนื้อตัวน้ำหนักปล่อยๆทีดิ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อย60 กิโล
ล่าสุดชกไว้ที่
อ้อมน้อย
เป็นไงชนะใครวันนั้น
ชนะไข่มุกขาว
แล้วก็อีก2ไฟต์นะ
บอกแพ้เป็นกันตัง
แพ้มากี่ไฟต์
แพ้มา2ครับ
แพ้2แล้วก็กลับมาแจ้งเกิด
ใช่ครับ
วันนี้เจอก็น่าจะรูปร่างเราได้เปรียบหน่อยไหมหรือว่าสูสี
น่าจะสุรีครับ
สูสีลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
ฟ้าก่อนขอตะลุงเชียร์กันนะครับ
ฝากพี่น้องพัทลุงเชียร์จะเป็นกำลังใจให้กับเย็นนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องใจ